ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับโปรแกรม Flash ซี เอส สี่ กันนะคะ โปรแกรม Flash เป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการสร้างสื่อมัลติมีเดีย ภาพเคลื่อนไหว ภาพกราฟิกที่มีความคมชัด เนื่องจากเป็นกราฟิกแบบเวกเตอร์ สามารถเล่นเสียงและวิดีโอแบบสเตอริโอได้ สามารถสร้างงานให้โต้ตอบกับผู้ใช้ Interactive Multimedia มีฟังก์ชันสำหรับการเขียนโปรแกรม ActionScript และยังทำงานในลักษณะ ซี จี ไอ โดยเชื่อมต่อกับการเขียนโปรแกรมภาษาอื่น ๆ ได้มากมาย เช่น ภาษา พี เอช พี เจ เอส พี เอ เอส พี เป็นต้น ข้อดีของโปรแกรม Flash ก็คือ สามารถบีบอัดไฟล์ให้มีขนาดเล็ก มีผลทำให้แสดงผลได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนั้นยังแปลงไฟล์ไปอยู่ในฟอร์แมตอื่นได้หลากหลายอีกด้วย โปรแกรม Flash เริ่มมีชื่อเสียงประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนถึงปัจจุบันได้ถูกนำมาใช้งานอย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะเทคโนโลยีเว็บ ทำให้การนำเสนอทำได้อย่างน่าสนใจ นอกจากนั้นโปรแกรม Flash ยังสามารถสร้างแอปพลิเคชันเพื่อใช้งานต่างๆ รองรับการใช้งานกับอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต และทำงานได้กับหลาย ๆ แพลตฟอร์ม ต่อมาเรามาดูสัญลักษณ์ไฟล์ของโปรแกรม Flash กันนะคะ สัญลักษณ์ไฟล์ของโปรแกรม Flash มีดังนี้ ไฟล์ เอส ดับเบิลยู เอฟ เป็นไฟล์ที่สมบูรณ์ ถูกคอมไพล์แล้วไม่สามารถแก้ไขได้อีก เครื่องคอมพิวเตอร์ที่เปิดเล่นได้ต้องติดตั้งโปรแกรมเสริม หรือเป็นเครื่องที่ติดตั้งโปรแกรม Flash ไฟล์ เอฟ แอล เอ เป็นไฟล์ต้นฉบับของโปรแกรม Flash โปรแกรมที่ใช้เขียน Flash สามารถแก้ไขได้และคอมไพล์ให้เป็นไฟล์ เอส ดับเบิลยู เอฟ ได้ค่ะ ไฟล์ อี เอ็กซ์ อี เป็นไฟล์ที่ถูกคอมไพล์แล้ว เป็นแอปพลิเคชัน ซึ่งได้รวมเอาโปรแกรมเสริม เข้าไว้ด้วยกันไม่สามารถแก้ไขได้ สามารถเล่นได้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องที่ไม่ได้ติดตั้งโปรแกรมเสริมค่ะ มาเรามาดูการเปิดโปรแกรมกันนะคะ ขั้นตอนแรกของการเปิดโปรแกรมนะคะ แล้วก็ไปคลิกที่ Start All Program และไปคลิกที่โฟลเดอร์ของ Model Major Collection ซี เอส สี่ และหลังจากนั้นนะคะ แล้วก็ไปคลิกเลือกที่ Adobe Flash ซี เอส สี่ Professional เมื่อเราคลิกแล้วนะคะ รอสักครู่ เมื่อนี้สีแดงๆนี่นะคะ และหลังจากนั้น เมื่อโปรแกรม Flash ขึ้นมา จะปรากฏหน้าจอดังภาพเลยนะคะ และเมื่อปรากฏดังหน้าจอแล้ว ให้ไปให้ไปคลิกที่ Flash Frame Action Script สองจุดศูนย์ ในส่วนของ Create New ค่ะ ต่อมาเรามาดูส่วนประกอบของโปรแกรมกันนะคะ แถบคำสั่ง เมนูบาร์ แถบคำสั่ง เมนูบาร์ ประกอบไปด้วยคำสั่งต่างๆ สำหรับใช้งานทั่วไปเหมือนโปรแกรมอื่นๆ ได้แก่เมนูไฟล์ Edit Insert Modify Text Command Control Windows และ Help ค่ะนี่ก็คือหน้าต่างของแถบคำสั่งนะคะ ต่อมาเป็นแถบเครื่องมือ Toolbar ก็จะมีลักษณะดังนี้นะคะ ต่อมานะคะกล่องเครื่องมือ Toolbox กล่องเครื่องมือ Toolbox เป็นส่วนที่เก็บเครื่องมือต่างๆ เพื่อให้สามารถเรียกใช้งานได้สะดวกรวดเร็วขึ้น แบ่งออกเป็นกลุ่มต่างๆในการใช้งาน กลุ่มที่หนึ่งนะคะ กลุ่มเลือก กลุ่มที่สองจะเป็นกลุ่มการวาดภาพและการตกแต่งภาพ กลุ่มที่สามเป็นกลุ่มมุมมอง กลุ่มที่สี่เป็นกลุ่มสีและพื้นหลัง และกลุ่มที่ห้านะคะ เป็นกลุ่มของ Option กลุ่มคำสั่งเพิ่มเติม จะแสดงคำสั่งเมื่อเลือกใช้งานจากกลุ่มหนึ่งถึงกลุ่มสี่ค่ะ ค่ะและนี่ก็จะเป็นรูปของส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรมนะคะ เรามาดูกันที่ A นะคะ A ก็คือเมนูบาร์แสดงรายการคำสั่งของโปรแกรม และต่อมาก็เป็น B นะคะ คือ Stage พื้นที่ส่วนที่ใช้ในการวางวัตถุ หรืออาจจะเรียกว่าเวที เมื่อเมื่อมีการนำเสนอผลงานจะแสดงเฉพาะวัตถุบน stage เท่านั้นค่ะ ก็คือในส่วนนี้นะคะ ต่อมา C คือ Timeline หน้าต่างแสดงเส้นควบคุมสำหรับการนำเสนอผลงาน ประกอบไปด้วยส่วนทำงานเกี่ยวกับ Layer และ Timeline นะคะ แล้วต่อมา D ก็คือ Panel หน้าต่างควบคุมฟังก์ชันงาน ซึ่งมีหลายฟังก์ชันค่ะ และ E นะคะ ก็คือ Toolbox แสดงปุ่มเครื่องมือเกี่ยวกับการวาด การวาดภาพ และสร้างภาพค่ะ ค่ะต่อมานะคะ เราจะดูรายละเอียดเครื่องมือของปุ่มเลือกกันก่อนนะคะ เครื่องมือแรกนะคะ ก็คือ selection เป็นเครื่องมือใช้เลือกวัตถุ อันที่สองนะคะก็คือ subselection เคลื่อนย้ายปรับแต่งวัตถุ อันที่สามเป็น Free Transform Tool ปรับรูปร่างวัตถุ อันที่สี่เป็น Scene Tool ใช้เลือกพื้นที่บางส่วนของวัตถุ และอันที่ห้านะคะ เป็นเครื่องมือ ทรี ดี Rotation Tool ใช้หมุน Movie ในมุมมองสามมิติค่ะ ต่อมานะคะ เราจะดูรายละเอียดเครื่องมือกลุ่มวาดและตกแต่งภาพกันนะคะ เครื่องมือแรกนะคะคือ Pen Tool ใช้วาดเส้นตรงเส้นโค้ง อันที่สองนะคะ Decal Tool ใช้วาดชิ้นงานสำเร็จรูป อันที่สามนะคะ Line Tool ใช้วาดเส้นตรง อันที่สี่ Pencil Tool ใช้วาดรูปทรงอิสระ อันที่ห้านะคะ Text Tool ใช้พิมพ์ข้อความ อันที่หก Rectangle Tool ใช้วาดรูปสี่เหลี่ยม อันที่เจ็ด Brush Tool ใช้ระบายสี อันที่แปด Paint Bucket Tool ใช้เติมสีให้พื้นวัตถุ อันที่เก้า Eraser Tool ใช้ลบวัตถุ อันที่สิบ Bone Tool ใช้ใส่กระดูกข้อต่อให้วัตถุ และอันที่สิบเอ็ดนะคะ Eyedropper Tool ใช้ดูดสีของวัตถุค่ะ ต่อมาเป็นรายละเอียดเครื่องมือกลุ่มมุมมองนะคะ เครื่องมือแรกนะคะ Pan Tool ใช้เลื่อนตำแหน่ง stage Zoom Tool ใช้ย่อหรือขยายขนาด stage ค่ะ และต่อมานะคะเป็นรายละเอียดเครื่องมือกลุ่มรายละเอียดเครื่องมือกลุ่มสีเส้นและพื้น อันแรกนะคะ Stroke Color Tool ใช้เลือกสีเส้น และอันที่สองก็คือ Fill Color Tool ใช้เลือกสีค่ะเมื่อเราจะคลิกใช้สีดำขาวนะคะ เมื่อเราคลิกตำแหน่งนี้นะคะ ก็จะทำให้มีการสลับสลับกันระหว่างสีเส้นและสีพื้นได้ค่ะ ต่อมาเป็นลำ Timeline Frame และ Layer นะคะ Timeline เป็นส่วนที่กำหนดความสั้นยาวของ Movie Frame เป็นส่วนที่เก็บข้อมูล ซึ่งอาจเป็นคำสั่ง รูปภาพหรือข้อความที่แสดงให้ผู้ชมได้เห็น Layer เป็นส่วนที่เก็บข้อมูลแยกจากกัน เป็นชั้นๆ เหมือนแผ่นใส เพื่อง่ายต่อการจัดการและแก้ไข Stage เป็นพื้นที่แสดง Movie ที่อยู่ในเฟรมและ Layer ค่ะจากภาพนะคะ หมายเลขที่หนึ่งก็คือ ปุ่มแสดงหรือซ่อน Timeline หมายเลขที่สองคือ Layer เฟรมจะต้องวางบน Layer หมายเลขที่สามปุ่มซ่อนและปุ่มแสดงข้อมูลบน Layer หมายเลขที่สี่ปุ่มอนุญาตให้แก้ไขและป้องกันการแก้ไขข้อมูลบน Layer หมายเลขที่ห้า Playhead หัวอ่านเฟรมแต่ละช่อง หมายเลข หก หมายเลขประจำเฟรม หมายเลข เจ็ด เฟรมเปรียบเสมือนช่องเก็บเหตุการณ์ของมูฟวี่ หมายเลขที่ แปด ปุ่มสร้างเลเยอร์ใหม่ หมายเลขที่ เก้า ปุ่มสร้างโฟลเดอร์เลเยอร์ หมายเลข สิบ ปุ่มลบเลเยอร์ หมายเลข สิบเอ็ด ปุ่ม Center Frame หมายเลข สิบสอง ปุ่ม Onion Skin หมายเลข สิบสาม ปุ่ม Onion Skin แบบโค้งล่าง หมายเลข สิบสี่ ปุ่มแก้ไขเฟรมหลายเฟรมพร้อมกัน หมายเลข สิบห้า ปุ่ม Onion Marker หมายเลข สิบหก บอกตำแหน่งหมายเลขเฟรมในขณะทำงาน หมายเลข สิบเจ็ด บอกความเร็วของการแสดงกี่เฟรมต่อวินาที และหมายเลข สิบแปด เวลาที่ใช้ในการมูฟวี่ค่ะ